ครับ เดี๋ยวเก็บกันครับ สวยสวยตัวสวยตัวใหญ่เลยครับ นี่ครับ นี่ครับสวัสดีตอนเช้าผม วันนี้ออกมา กู้บ่วงครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะมีตัวไหมครับดักไว้เมื่อวานนี่ครับโอ้หนาวครับ บ้านผมบุรีรัมย์ อำเภอประคำสิบห้าองศาครับตอนนี้ ลมมาแต่เช้าเลยครับหนาวแต่เช้าเลยวันนี้ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับกู้บ่วงครับ ลองเอาบ่วงเอ่อ บ่วงลวดสลิงครับมาลอง มาลองดักดูแถวบ้านแต่ว่า หมายก็ เขาดักหมดแล้วครับนู่นอยู่ตามนู่นก็ มีแต่รอยเขาดัก แถวบ้านผมหาไม่มีแล้วครับที่จะไปหมายใหม่ๆ มีแต่หมายที่เขาดักแล้วครับ ไปครับไปลุ้นกันว่าจะเจอตัวไหมวันนี้ครับเช้านี้ครับ โอ้อยู่ทางนู้นก็มีคนด้วยนี่ครับ ที่ดูดูไกลอยู่ มีคนกำลังกู้บ่วง โอ้เดินอยู่นะครับ เห็นไหมเนาะ นี่นี่นี่ ไปครับเดี๋ยวไปดูไปลุ้นกันครับ ของผมอะเดี๋ยว หมาเอาไปกินก่อนครับ หมาเขาอยู่ใกล้ๆหมากระทอมเขาอยู่ใกล้ๆนะครับ ตอนเช้าหมาก็ทางเขานู่นก็ เห็นมีอยู่สี่ห้าคนครับกำลังกู้บ่วงเหมือนกัน อยู่นู่นก็มีรถนะครับ อยู่ไกลๆ คนเยอะครับ คนเยอะกว่าหนูอีก โอ้ครับมาหาหนู เดินเดินกันอยู่นะ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าจะมีตัวไหมเช้านี่ครับ ไปครับ ดูหมายแรกครับ เป็นไงน้อ โอ้ เงียบเงียบครับ ไม่มีมาเลยโอ้บ่วงดีดอยู่ครับ นี่ รอยบ่วงมันดีดแล้วครับแต่ไม่ติด ดักไว้สองคันใกล้ๆกัน แต่คันนี้ไม่ดีด คันนี้ยังอยู่ดี คันนู้นก็เงียบเหมือนกัน เอาครับเดี๋ยว คันไหนติดเดี๋ยวจะถ่ายดูนะครับ มัน เป็นหมาย เก่าเขาครับ รอยก็ สวยๆอยู่ครับแต่ว่าน่าจะเป็นรอยหนูหน่อยครับ ทาง เนียนเตียนๆรอยกัดหยาก็มี แต่ตรงนี้ไม่ติดครับ นี่รอยขี่มา เช้านี่ ไม่ติดครับ เดี๋ยวไปรอลุ้นกันคันไหนติดเดี๋ยวถ่ายดูครับผม เดี๋ยวคันไหนติดก็ถ่ายดูเพราะว่ามันเป็นหมายเก่า ยาก ที่จะมีตัวครับ บางคนเข้าบ่อยมันก็หนูมันก็ เพิดครับมันก็ ลู่บวง เดี๋ยวไปดูคันไหนติดก็ถ่ายดูครับผมไปครับ หมายนี่ไม่ได้จากตัวเลยครับ นี่ครับ หกเจ็ดหลัง ไม่ติดเลย เดี๋ยวไปลุ้นกันทั้งนี้ครับ ดักไม่กี่หลังครับยี่สิบห้าหลัง วันนี้จะได้กี่ตัว จะหมายเก่าๆเขา โอ้อันนี้ก็ดีครับ แต่ไม่ติด สงสัยจะไม่ผ่านแล้ววะครับนี่ รอยดีดทำไมติดเลย เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม หนาวหนาวอากาศตอนเช้าครับ ครึมครึมครับแดดยังไม่ออกเลย <coughs> กี่ตะวันเหลืองๆอยู่ครับแต่ว่าไม่ไม่มีแดด ไหนได้ใช้บ่วงลวดเหมือนเดิมหรือมั้งครับ บ่วงดีรู้สึกว่ามันจะดีดไปข้างหน้ามันไม่ได้ดีดหนีบหนูนะ อีกคัน อันนี้ไม่ดีดครับ ยังอยู่ดี ทั้งรอยตีนหนูตีนนกเลยครับ รอยตีนหนูใหญ่ๆอยู่นะ ไปไหนหมด วิดอิมซิมเลย จะหมานสักตัวบ่นอมันหมานเนี่ยเด้อนี่กับรอยตะแผ่วเขาเต็มขาวกู้เลย นี่แผ่วเขาขาวๆดึงทิ้งเมื่อวาน นี่อยู่ในน้ำ ขาว จูนพูนเลย ไปหลุดไปครับ เป็นไงเนาะ มองไหนวะ ไหนเนาะครับไม่เห็นบ่วง มองไม่เห็น อ๋อเห็นละ นี่นี่ ไม่โดนครับ โอ้เงียบแต่ว่า ตัวเข้าไปกินหมดหรือมั้งครับ เงียบเลย อ๋อคันนี้ อยู่ไหนเนาะ คันนี้บ่วงหายครับ โอ้ไปไหนนอนนี่ครับแผ่ว ดักไว้ตรงนี้ครับ อย่าบอกนะหมาเอาไปกิน <coughs> ทางไหนนอนี่เนาะ โอ้รอยหมากัดจริงๆครับนุ่น โอ้ นี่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  มันนอนอยู่นี่ครับ ครับ หมากัด ตัวแข็งโป๊กเลย ติดลวดสลิงครับถ้าติดแล้วไม่ขาดครับหมาก็ไปไม่ได้หมาได้แต่ลากหมาดีหมาไม่กัดครับ เอามันหวานครับตัวแรกครับ พอได้อยู่ครับนี่ครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ ว่าแล้วครับจะไม่ทันหมา โอ้รอยหมาขาบมาเมื่อคืนติดกี่โคนออกล็อกเลย ไปลุ้นกันคันต่อไปครับ โอ้คันนี้เงียบเลย มีดีดไหม มีดีด มีไหมเนาะโอ้เงียบเหมือนเดิม บ่วงดีดครับ บ่วงดีดแต่ไม่โดนครับ รอยบ่วงเดียครับ น้อยดักเลย คันนี้เป็นไง โอ้คันนี้มีรอยดีดเขาในครับแต่ไม่ติด นี่ครับ ลวดเข้าไปข้างในเลย หมุนเลยลวด รอยดีดโดนหนูอยู่ครับแต่หนูรุดนี่ น่าจะได้ขยับลงอีกนี่รอยขนหนู มีขนติดอยู่ ติดไหม มีหนูซูนแต่ไม่ติด ต่อกัน <coughs> อีกฝั่งไหนไม่ได้รักนะนี่ ไม่ได้รักครับได้ ใส่ได้ไปแต่งบวงใหม่ครับรูมันเล็กครับไอ้รูมันใหญ่ไปครับนี่ ช่วงรูมัน เนี่ยครับรูนี่มันกว้างเกินครับเมื่อกี้ติดแต่ขน ดีดไม่สุด มีใหญ่ๆในบ้านนอ โอ้นี่ก็เงียบเลย มีดีดมีรอยดีดไหม ไม่ดีดครับดูนี่ มีแต่บ่วงเลียเขาเต็มแถวก็เต็มครับ หาไม้ ใหม่ๆยากครับ โอ้อันนี้ก็ดีดครับรอยดีดเด้งออกมา แต่ไม่ติด นะครับ ซูนมาไม่ติด มาดูด้านหนึ่ง เป็นจะได้ โอ้ มีรอยซูนครับติดเข้าไป นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ ซูนออกไปอยู่ครับ แต่ไม่ติด ใส่เลยทำ บ่วงตัวนี้ให้มันน้อยลงอีกครับ มันใหญ่ไป พอติดเลย คัน เป็นยังไงเนาะ ไม่ดีดเลยตัวนี้ เงียบเลย คันนี้ก็เงียบเลย ดูคันนี้ อืม คันนี้ก็หายครับ หมาอีกแล้วมั้ง นี่ครับแพ้ว ติดแล้วนะหมายาวไปอีกแล้วครับเพราะว่า นี่ครับกระท่อมเขาอยู่ไกลๆนี่กระท่อมเขาอยู่ตรงนี้ แถวต้นไม้ใหญ่นี่ เดี๋ยวหากันครับ จะเห็นไหมนี่ตัวนี้ นี่ครับรอยติด ดักไว้ตรงนี้ ลองหากันครับ เดินหามาตั้งไกลเจอแล้วครับนี่ติดอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวรอยติดนี่เพียวติดอยู่ตรงนี้ครับ ผมก็เดินหาเป็นว่าหมาไปแล้วครับ หาไงก็ไม่เจอ นี่ จนหาจนท่อแล้วครับ หาจนท่อแล้วหา หาขึ้นไปบนนู่นก็หาครับก็เดินตามมานี่ ดีมันนี่มาเจออยู่นี่ครับ นี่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  มันดิ้นพอดีครับถ้าไม่ดิ้นก็ไม่เจอครับ คือจะได้ปล่อยทิ้งโอ้ สวยสวยตัวสวยอยู่ครับ นี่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  โอ้ยต้องกลัวเลยครับบ่วง บ่วงสลิงครับ ครับ เดี๋ยวเก็บกันครับ สวยสวยตัวสวยตัวใหญ่เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ครับ ไปลุ้นคันต่อไปครับผม หมาแล้วครับเช้านี่ แล้วก็หมาไปกิน เหลืออีก สี่ห้าหลังครับหมานพอ โอ้นิ่งเลยครับคัน นิ่งนิ่งนิ่ง ไม่ดีดด้วย ไม่ดีด มีแต่ไม้เขาดักหมดแล้วครับ ถ้าได้ก็ดีครับ อ้าว คันนี้ไปไหนเนาะ ลมบ่ ครับแผ่ว ดักไว้ตรงนี้ครับ แต่คือไม่มีรอยติด รอยติด ก็ไม่น่าจะไปไกลครับว่ามีแต่ยาคา น่าจะมีคนเอาไปนะครับ คิดว่านะ ผมเสียบดักไว้ตรงนี้เอง นี่ครับ ดักไว้ตรงนี้ ถ้าติดก็ไม่น่าจะไปไหนไกลครับ เพราะว่ามีแต่ยาคา เดี๋ยวต้องไปดูคันอื่นอีกครับ ถ้าคันอื่นอยู่ก็ แสดงว่าติดหนูหรือว่า หายไปไหน เสียดายบ่วงครับ <laughs> หนู ไม่ทะเลได้ก็ดีก็เสียดายอยู่ครับ เดี๋ยวไปดูคันนี้ก่อน คันนี้ไม่ติด ไม่มีดีด ไปไหนน้อนี่เนาะ ลองมาดูคันอื่นครับถ้าอยู่จะได้ ว่า คันอื่นก็อยู่อยู่นะ อยู่ใกล้ๆกันนี่ก็ยังอยู่มันยังอยู่นู่น คณะคันครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ คันนี้ก็ยังอยู่ นี่ไง รอยแผ่วขาว กู้เลยครับ รอยแผ่วขาวกู้เลย ดึงก็พอดึงกันนู่นไม่ได้ดักนะครับ ยาวไปนู่นขาวๆนู่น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  อันนี้ก็ไม่ดีด รอยกัดยาครับ นี่ เมื่อคืนนี่ก็กัด นี่ นี่ แต่ไม่ติดบ่วง หมดแล้วครับ อืม เดี๋ยวไปดูคันหนึ่งก่อนว่าหายไปไหนไง ไม่มีรอยติด ก็ เดินหาจนทั่วแล้วครับ <coughs> หาไม่เจอครับไอ้ ไม่รู้ว่าไปทางไหนเพราะว่า มันก็ไม่มีรอยติดนะ น่าจะมีคนเข้าไปหรือว่ายังไงอะลืมก็ไม่ลืมหรอกเพราะว่าผมแผ่วไว้ หาไม่เจอครับไม่มีรอยติดไม่รู้ว่าบ่วงหายไปได้ไงครับ หายังไงก็หาไม่เจอแหวกหาก็ไม่เจอไม่เหมือนหาตอนกลางคืนครับเพราะว่ามันมี ของสะท้อนแสงนี่ถ้าตอนกลางคืนผ่านไปไปมันก็จะเห็นเหลี่ยมๆแต่นี่เช้าเลยครับหาไม่เจอ เป็นบ่วงลวดสลิงครับ วันนี้มายี่สิบ ห้าหลังครับ ก็โอเคอยู่ครับเพราะมันเป็นหมายที่แบบว่า เขาดักหมดแล้วครับเพิ่งซ้ำไปซ้ำมาอยู่ครับ ซ้ำแล้วซ้ำอีกครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับได้ สองหางน้อยๆครับ ก็พอได้ย่างได้ นี่แหละครับพอได้ย่างได้ขัวกินครับ เอามายี่สิบห้าหลังก็ได้สองตัวเพิ่งเอามาลองครับ ก็โอเคอยู่ครับเดี๋ยว ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ไปไปทางไหนต่อนายอยู่แถวบ้านนี่เลยครับเพราะว่ามันก็ยังพอมีหนูอยู่เพราะว่าด้านข้างๆ ด้านข้างๆทางโน้นเนาะทางหลังนี่เขาไถปลูกมันครับมันก็จะ หนูมันก็จะเข่าโลมโลมโลมเข้ามาครับผม ไปครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ